ไหนวะเนี่ยมืดโคตรเลย
เฮ้ยนั่นมีแสงสว่างนั้นอะเราลองไปดูเถอะ
ไหนมีเนี่ยเออว่ะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอ๊ะแต่มันรู้สึกมันรูปร่างเหมือนคนเลยนะ ฉันเคยไปทดสอบสายตามา เฮ้ยใครวะต้นไม้ตกใจหมด
แกนี่ลอยมาหมดโอเคพอแล้วไม่ต้องวิ่งแล้ว
พอแล้วตินไม่ต้องวิ่งแล้ว เดินเดิน
เฮ้ยเฮ้ยคนนี่ว่ะ
เฮ้ยคนนี่หว่า คนว่าแล้วต้องรูปร่างเหมือนคน
หยุดนิ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยฮาจิซาคุสมะ
เฮ้ยหยุดโทษนี่หยุดหยุดกันหยุดกัน
ฮาจิซาคุสมะเต้
ทำไมตัว
ไปตบตาเขา
ทำไมตัวสูงจังวะ
ไปตบตาเขานะเต้
คล้าย คล้ายๆกับอะไรวะอะไรวะ
ฮาจิซาคุสมะ
อะไรคล้ายๆกับแป๊บนึงขอนึกก่อนชื่อจำชื่อไม่ได้แป๊บนึงอ่า เอออ๋อผีสาวแปดฟุต
ก็ใช่ฉันรู้ไงฉันรู้ชื่อมันไง
ฉันก็ฉันก็รู้ตั้งนานแล้วหรอกแกไม่ต้องพูดนี่เฮ้ยนี่นี่ไงฉันจำทางกลับบ้านได้แล้วจะเริ่มทำการทางกลับบ้านได้แล้ว
ฮาจิซาคุสมะ จะบ้าแล้วนั่นมันประเทศอะไรก็ไม่รู้
ก็นี่ไงประเทศของเราจะเริ่มจำทางกลับบ้านได้แล้วมาเราเดินแล้ว
เราประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
จะบ้าปะเนี่ยเราไม่ตอนนี้เราย้ายมาประเทศเกาหลีแล้ว
เอาเออว่าไทยโดนถล่มนี่ว่า
จะบ้าปะเนี่ย เราแค่ย้ายมาชั่วคราวเท่านั้นแหละเพราะว่าเรามีงานที่นี่
โอ้สงสัยน่าเป็นแค่ฝัน
ไอตินเลิกวิ่งเลิกวิ่งได้แล้ว
ไม่วิ่งตามเฮ้ยเหรอเหรอ
หลังกลับไปดู นี่ไงอ่ะฉันจำลุงคนนี้ร้านนี้ได้เต้นไอเต้นไอเต้นไอเต้น
อาเจ็บ จะไปไหน
เดี๋ยวฉันจำร้านลุงนี้ได้
ร้านอาเจ็ก
ลุงขะร้านอาเจกเออขายอะไรวะขายก๋วยเตี๋ยว
ขายเหล้า
ขายก๋วยเตี๋ยวกับเหล้า
ฉันกับไอ้บอสเข้ามากิน
เออก๋วยเตี๋ยวกับเหล้าฉันกับดินนี่ที่มากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย ขอโทษทีนะฉันกับลูแปงชอบมากินอ่ะ
เรา เราลองเข้าไปนี่ว่ะ
เออเขากดนี่หว่า
กนกเว้ย
เฮ้ยบูเว้ย
เอ้ยเลิกพูดได้แล้วไหม
เฮ้ยดักแน่หน่อยดิบูเว้ย
ลองมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ที่นี่ไงเขาวงกตที่ฉันบอก ไม่อยากจะมาเลยว่ะ โอ้ยมา เอาใหม่นะมาเราไปทางนี้ก่อนก่อน
ทางนี้
ไอ้ตีนเวนนะ
เดี๋ยวมึงนำหน้าไปเลยไป
ถ้าเกิด เฮ้ยนี่ไงมีทางตรงนี้อยู่นี่ว่ะ นี่ไงโอ้ยไอ้ตันอะไรวะเนี่ยโอ้ยศพ
อุ้ย
ไอ้ตันศพคน
ตบส้นตีนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยมีกุญแจอยู่
โอเค
ขออนุญาตนะครับ
ได้ละ
โอ้ยทำ ไอ้ตันเราไปกันก่อนเถอะเจอกุญแจแล้ว มันน่ากลัวว่ะไอ้ตันศพเว้ยพี่อาจจะอ้วกอยากจะอ้วกว่ะไปไปเถอะ
ตินทางนี้ไปไปไป
เออว่ะ
ตามตินตามไปเต้ไปดิ โอ้ย เพราะว่าเราจะพยายาม
เริ่มกลัวแล้วนะเว้ยเริ่มกลัวแล้วนะ
มึงก็รีบกินเดินไปดิไม่ต้องหันมาไอ้สัส
ไอ้ท่านเมื่อกี้เห็นคนเดินไปฝั่งนู้นผู้หญิงอะ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
กูเห็นผู้หญิงเดินไปฝั่งนู้นไอ้สัตว์ ถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปได้เลย
เออเออเออกูไปดู มันคาหมดเรียบเลยนะเว้ยแม่นะ
ไอ้ตีมอย่าไปนะเว้ยอยู่นิ่งๆก่อน
เดี๋ยวกูดูฝั่งขวาให้
เขาบอกให้วิ่ง ถ้ามึงเห็นวิ่งกูวิ่งไปทางไหนมึงรีบวิ่งตามกูมาทางนั้นเลย เอาไปเลย จะไป เราเล่นเราเล่น
ต้องตี
ท่านเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เออตัวอะไรวะ เฮ้ย
สงสัยเมื่อกี้เราคงสลบแหละ
เอ็งกลับไปกลับไปกลับไป
ท่านสงสัยเมื่อกี้เราคงแบบตอนที่เราเข้ามาเราคง
เอ็งตามไปคอยนำหน้าเดี๋ยวจะดูหลังให้ นำหน้าหันหน้าเลย วิ่งตามไปเลย
อ๋อฉันขนลุกเลยว่ะฉันฉันคิดว่าฉันน่าจะรู้แล้วล่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เราลองเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินกลับไป
เฮ้ยแต่ตัวเมื่อกี้เหมือนไอ้คผีสาวที่เราเจอนะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหยิบกุญแจกันก่อนนะ
เอ็งตามไปได้ไปดิ
มาดิจะไปไหนกันนะ
เออฉันคอยดูหลังให้อะ อะไรวะ
เดี๋ยวเราจะไปหยิบกุญแจกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับไม่ใช่อันนี้ทางตันทางตันทางตัน
ไปไหนวะเนี่ย ตามตามตินตามตามไป มันจะเกิดตรงไหนวะ นี่เสียงมาว่ะ
ตามมาดิตามมา
มันรู้แล้วเสียงมันเป็นยังไง เสียงตึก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 เนี่ยรีบวิ่งเลย
นี่ไง หยิบกุญแจก่อนจ้ะ
ไปหยิบเลยค่ะจะหยิบเลย ฉันดู
มาหยิบกันทั้งสองคนเลย โอเค ไป
กินไปกินตามไปดิ
เริ่มกลัวแล้วเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะเว้ย
ฉันว่ามาแล้วว่ะ
อย่าพูดเลยไอ้ตินอย่าวิ่งถ้ามึงไปนะกูไม่ช่วยมึง
สาวโคตรหลอน เลิกวิ่งสิเลิกวิ่งเลิกวิ่ง
นี่ไงทางกลับ
บอกให้เลิกวิ่ง
มา ตะโกนทำไมเนี่ย มา ถ้าบอกให้วิ่งก็วิ่งนะ
เร็ว
ไปทางนี้กันเถอะ
ตามมันนั่ง
นี่มันเหมือนเป็นห้อง
ดินเร็วดิเฮ้ย แกวิ่งแกต้องดูด้วยนะว่าแกต้องไปทางไหน
วันนี้มันทางกลับเอานี่มันทางเดิมนี่หว่า เดินมาอ้อมมันทำไมวะ
เออบอกบอกกูหยิบแก เบื่อดิ
ตั้นถ้าตีนเดินทางไม่ต้องสนใจไม่ต้องรอ
โอ้ยโดนฆ่าตายไปเลย อุ้ย เราก็เดินตามรูปมันนะเต้
เออว่ะ แต่ตรงนั้นแต่ตรงนั้นก็มีรูปนะเว้ย
ว่าตันนะเนี่ย ไม่ตันเหร เต้ไป ก็ลูกเนี่ยวิวกับพาเราไปทางออกศูนย์
ทางตัน
ตันตัน ไปเดินไปทางนี้เต้
อืม ไอ้ตั้นแม่งเอ้ยกูเห็นมีสาวไปทางนู้น
กลับไหมกลับไหม
แป๊บนึงขอลองเดินไปดูก่อน
เขาอยู่ตรงนี้ก่อนเผื่อมันเลี้ยวกลับมาเต้
ทวิ มา เมื่อกี้เห็น จำไว้นะหกนาที ประมาณหกนาทีสี่สิบกว่า พนึงขอกินหาทางหนีก่อน ถ้ามันมาคือวิ่งไปทางนั้นเลยคือวิ่ง
อย่าวิ่งกลับทางตันนะ
วิ่งกลับทางที่มันวิ่งทางกับวิ่งมาหากูอะ เดี๋ยวเราไปทางนี้เถอะ เรากลับกันกันเถอะ
ตั้นคอยดูหลังนะ
หายแม่งเดียวทางตัน
ตัน
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตัน
ตกใจลูกผีเลย ลูก เพราะว่าไปกลับที่เดิมก่อนไหม
ไม่ใช่ว่ากูเดินไปมันนั่นเลยนะ
มึงก็เดินไปดิมึงอยู่ไหนเต้ มาแล้วมันมาแล้ว
เสียงมันเริ่ม ชิบหายเสียงมัน เดี๋ยวตั้นตั้นหันหลังกลับไปดูก่อน นี่มันจุดที่เราตายนี่หว่าฉันจำได้เลย
เหรอวะ
ไม่รู้เนี่ยแค่จำจุดนี้ได้
เออเหรอวะ มันวิ่งโคตรเร็วเลย
ฉันคิดว่าตั้นไปฉันคิดว่ามันเป็นนักวิ่งกรีฑานะ
เออไม่งั้นมันไม่ได้ที่หนึ่งหรอก ขาไม่ยาวขนาดนั้นหรอก เห็นรูปอีกแล้ว ทางเดิมอ่ะเต้
เออก็ช่างมันเผื่อมันอาจจะย้อนกลับไป หยุดวิ่งก่อน อ๋อเสียงเท้าเราเนี่ย
เสียงเพลงอย่างนี้ตกใจอ่ะ
ชิบหายมันมาแล้วหนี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  ตั้นหนีเมื่อกี้มองไม่เห็นมันลอยตีนเร็วเร็ว เมื่อกี้ที่เห็นมันอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้มองไม่เห็นมันเหรอ
ไม่เห็นส้นตีนอะไรเลย
โอเคนำไปเลยถ้าถ้าไม่เห็นนำไปเลยอะ
มันก็นำมันไงเชี่ยมาแล้วมาแล้วครึ่งตัวเลยมาครึ่งตัวเลย
โอ้ย เราจะมาก่อนเอาไปใหม่ไหมตั้นเราลองไปใหม่ไหม ตายเป็นตายวะ
เฮ้ย
เมื่อกี้มันเอาหมวกปิดหน้าอยู่คงจะมองไม่เห็นเราหรอก
แต่ฉันเห็นหน้ามันเป็นตอนที่โดนฆ่า
ไปเถอะไปเลย โอ้ยเอ้าเฮ้ยตั้น
ฮะ
นี่เราฝันไปเหรอ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยตั้น
ปัญญาพรทอง
ฉันว่านี่ฉันว่านี่เที่ยงแล้วนะ
ตั้นแกฝันว่าอะไรวะ
ฉันฝันว่าเราเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็โดนฆ่าถึงสองครั้ง
ฉันฝันว่าฉันไปอยู่ที่โรงเรียน แล้วฉันก็มาที่
เอ้ยฉันฉันรอดฉันรอดครั้งหนึ่งแล้วฉันก็ตายเลยครั้งหนึ่ง
เขาวงกต แล้วมีมีผีสาวตนแสดงว่าเราฝันเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
ใช่มีมีสาวชื่อ ฉันว่าฉันว่าเหมือนเหมือนใน
อะไรวะ
YouTube เลยอะเหมือนใน YouTube เลยทาจิชาคุสมัส
เขา
ปัญญาพรทองพูน
งั้นเราคิดว่าเรารีบกลับกันเถอะ
มัมมา โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาอันนี้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปห้องสมุดกันไหม
เราไปอ่านหนังสือดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ไปอ่านหนังสือ ฉันขอวาดรูปได้ไหมอยากวาดรูปอ่ะ
โอเค เราไปห้องสมุดกันเถอะ
ไปดูรถด้วย ไม่มีรถโอเคไปได้
นี่ไงไปเถอะ
ห้องสมุดห้องสมุด
อืม ฉันจะอ่านมัน
นี่อ่านดีมากเลย
เออใช่
ดูสิเต้ดู สื่อที่อ่านดีมากเลย
อืมเห็นเขาฉันจะฉันชอบอ่านเรื่องนี้ว่ะ
อ่ะ ไม่
เรื่องมีเดี๋ยวฉันอ่านให้พวกแกฟังนะ
อืม
เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมี เป็นเรื่องของเดี๋ยวฉันขอบอกนะเป็นเรื่องผีสาวคอยาวว่ะ
โอ้โหเออเล่ามาเลยฉันชอบเรื่องผี
และ เธอ ก่อนที่เธอจะมาเป็นผีสาวคอยาวเธอชอบอ่านหนังสือมากจนขนาดอยากมีบ้านที่มีแต่หนังสือหมดเลย แล้วก็